จัดส่งหลังคาอีกแล้วค่ะ หลังนี้ส่งตรงถึงกระบี่เช่นเคยค่ะ ลูกค้าจากทางใต้ของเราเนี่ยเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวหลังคาผ้าใบเราส่งได้ทั่วไทยเลยนะคะพี่ๆ เพียงแต่ว่าสินค้าเราจะไม่มีเก็บปลายทางค่ะ แล้วด้วยขนาดตัวไซส์ของเขาเองเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นขนาด oversize นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสั่งได้ เราส่งไปพร้อมชุดอุปกรณ์เลยค่ะ สามารถที่จะนำไปติดตั้งเองได้ มีคลิปวิดีโอสอนติดตั้งนะคะ แล้วก็แพ็คให้อย่างแน่นหนา แพ็คให้อย่างดีค่ะ ตัวหลังคาจะส่งตรงถึงหน้าบ้านรอรับที่บ้านได้เลยค่ะ ยกเว้นว่าบางพื้นที่ขนส่งไม่เข้า ตัวนี้ลูกค้าสามารถนัดรับได้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ มั่นใจว่า 100% เนี่ยไม่มีของหายแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราส่งมานานแล้ว ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ได้รับสินค้าปุ๊บสามารถแกะและติดตั้งได้เลย ใช้เวลาติดตั้งไม่นานค่ะ เพราะเราเตรียมชุดอุปกรณ์ให้หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะมีวันหยุดยาวแล้วค่ะ จะได้เอาไว้ไปเที่ยวกัน ไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝนนะคะ ติดต่อร้านเจริญประดับยนต์ได้เลยค่ะ